หลังจากที่รหัส Noob to Pro ของผมนะครับจากคลิปที่แล้วเนาะกลายเป็น Pro to Noob ไป ผมก็คิดอยู่นานว่าควรเริ่มใหม่ดีไหม จริงๆก็ไม่ได้คิดนานหรอก <laughs> เป็นคอนเทนต์ที่ให้คนกลับมาใหม่เนี่ยได้รู้แนวทางว่าควรเริ่มต้นยังไงดี แล้วทำไมผมถึงบอกว่าถ้าเริ่มต้นณอัปเดตนี้อัปเดตที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง แล้วคุณสามารถกระโดดข้ามไปถึง Godly Meta ณ ปัจจุบันได้ซีซั่นสองจึงเกิดขึ้นในคลิปนี้ หากพวกคุณเคยดู Noob to Pro ของผมในซีซั่นแรกนะครับ แล้วรู้สึกว่าดวงผมเนี่ยดวงดีมากเลย เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเอะอะอะไรก็แป๊บๆได้กิจนะครับ ถ้าใครเคยถ้าใครแบบเริ่มไปดูหรือว่ากลับไปดูนะ คุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ในคลิปซีซั่นสอง Noob to Pro นี้ ดวงโคตรกาก กากแบบกากมากอะแบบแบบกากเลยอะ <laughs> ในคลิปเดี๋ยวคุณรู้แน่นอนใครที่ดูไลฟ์มาราธอนที่ผมมีการไลฟ์ไปเนี่ยก็จะรู้ว่า โอ้โห ดวงแบบไม่เป็นใจ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเนื้อหากันนะครับ จะเป็นไลฟ์ที่ผมมีการไลฟ์มาราธอนนะครับ ยี่สิบแปด ชั่วโมงกับ Noob to Pro ซีซั่นสอง อี พี หนึ่ง กันเลยนะครับ Bew pakorn ช็อปรับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกทุกท่านนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนาะก็เราได้มีการจริงๆอ่ะเรากลับมาทำ Noob to Pro อ่า ต่อจากรหัสเดิมใช่ไหมแต่ทีนี้เราโดน Roblox เล่นก็คือโดนกุญแจเนาะก็ทำให้กลายเป็น Pro to Noob ไป เราก็เลยมาเริ่มซีซั่นใหม่เป็นซีซั่นสองนะครับเป็นซีซั่นสองซีซั่นนี้เนาะซึ่งเริ่มใหม่แบบ ทีเนี้ยไอการเริ่มใหม่ครั้งเนี้ยเราจะไปแบบก้าวกระโดดกันเนาะทุกคนก็คือจะ หาตัวละครจากฮาโลวีนแล้วก็จะรีบเล่น story ไปโลกสองเพื่อที่จะรีบไปทำ Godly เนาะคลิปวิดีโอนี้ไม่รู้ว่าจะทำ Godly ได้หรือเปล่าแต่จะรีบไปแล้วกันนะครับ จัดไปเริ่มอย่างแรกเลยที่เราจะทำคือ คือก่อนหน้านี้ผมไปลง เนี่ยไป เอ เอฟ เค มาแล้ว ก็ได้พอมาพอสมควรแต่ก็คือตัวละครแบบห่วยแตกมากเลย โอ้ เดซันไม่ออกให้ผมเลยอ่ะออกแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ผ่านด่านยากมากสุ่ม buff ก็ไม่ได้อะไรเลย เนี่ย พอเราได้แบบ เอ่อ buff อะไรมาอย่างเงี้ยมันก็จะผ่าน story ยากนิดนึงนะแต่ก็ น่าจะผ่านได้แหละ มั้ง มั้งนะ อ่ะลุย ไหวแหละ ไหวมั้ง เออเดี๋ยวนะ เราจะเราจะผ่านด่านยังไงดีวะเนี่ยตอนเนี้ย หลังจากนี้เนี่ยผมก็จะทำการเคลียร์ story นะครับ ค่อยๆเคลียร์ไปเพราะด้วยความที่ทีมผมนี่คือแบบไม่ไหวแล้วก็ไม่มี buff ด้วยคือจริง ๆ มันก็ไหวแหละแต่มันจะค่าวางทุกคนดูค่าวางทีละตัวดีๆนะ ดูดาร์ตเนี่ยก็ค่าวาง สามพันห้าร้อย แล้วไอตัวของบ๊อบเนี่ยพันหนึ่งแต่ตีช้ามาก แล้วตัวของคีระนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่าวาง ห้าแสนจะเอาตังค์จากไหนไอดอลผมเนี่ยก็แบบโอ้โห วางก็แบบค่าวางหกร้อยห้าสิบผลิตเงินก็ช้าช้า มีตัวที่เพิ่งได้ตัวตัวเดียวเอ่ออยู่สองตัวนะตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวของอูริวกับตัวของกาโร่ที่จะพาผมผ่านทีม ซึ่งณตอนนี้หนึ่งถึงจนถึงตอนนี้ผมกำลังจะทำตัวของ guidebook เพื่อที่จะ ให้ตัวของกาโร่เนี่ยมีของ อีโว ไปขั้นถัดไป เพราะว่าถ้าเรามีของ อี โว ไปขั้นถัดไปเนี่ยจะทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้น อันนี้สำหรับคนดวงกากแบบผมเลยนะครับ ถ้าใครดวงดีนี่ <laughs> กาโร่นี่ไม่จำเป็นด้วยซ้ำนะตอนนี้ โอเค เราได้ตัวนี้มาละ แจ่มแล้วเราก็จะ อีโว เลย แล้วก็ตัวนี้ น่าจะขึ้นได้อยู่นะ โอเค มีร้านเติมคูณสามไหมใน Discord พี่เลยครับ มีคนขายอยู่นะ พี่เออขายกอลลี่ให้หมดแล้วหาไหม ต่อไปก็ Overlord นะ ได้ buff Overlord เรามี reroll พอที่จะไปสุ่ม buff ให้ตัวอื่นไหมเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่นะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ กาโร่ก็ พาผ่านได้ buff ลุงอะไรก็เอาหมดอะจังหวะเนี้ยมาเหอะ พี่คิดว่าเลเวลจะรีอีกตอนไหน น่าจะนานนะครับ ไม่รู้ว่าจะรีอีกหรือเปล่าเลยอิจิโกะตอนนี้ยังดีอยู่ไหมเออแล้วทำยากไหมครับ ไม่ยากครับ แต่ก็ยังดีอยู่ ไม่แย่ โอ้โห เกลือคูณหกไม่มีจริง วันนี้คูณหกปลอม พอได้มาอีกเจ็ดสิบ reroll เอา เปิดคูณสี่จอ เอ เอฟ เค ตั้งแต่ตอนอัพ เอามาเปิดแคปซูล หนึ่งหมื่นห้าสิบห้า เอ็ม ไปดองไว้ยี่สิบสาม เอ็ม กิจ ไม่เต็มเป่าให้มันรู้ไป เออ ไม่เต็มเป่าให้มันรู้ไป เที่ยวนะ มันจะไม่ได้อะไรเลยจริงหรอ เออ ไม่เคยต้องมาอัตคัดขัดสนเรื่องบัฟ ตัวเองขนาดนี้ ถามจริงพี่ชาย โอ้โห กูโคตรอัตคัดมากเลยแบบทำไมมันทำไมมันเหนื่อย ทรมานมากอ่ะ คือไอดีที่แล้วดวงดีกว่านี้ไอดีที่แล้วคือสุ่มยังไงก็ได้กิจอ่ะไอดีนี้คือแบบ เหมือนประมาณว่าแบบฮะ กลับมาเล่นอย่างนั้นเหรอ เอาไปเลย ไม่ได้โดนแง่ เอ่อ index รับยังยังยังตัว damage หลักถ้าหาถ้วยทองไม่ได้แนะนำอะไรดีมิสเตอรี่ครับ มีมิสเตอรี่กับเอ่อ อะไรนะ มันจะมีไอ้นี่อยู่ ที่มันเป็นโล่อะ Wonder of You มันยังดีอยู่ไหมยังดีอยู่ครับคูณหกนี่ใช้น้ำยากิดไปเจ็ดขวดการันตีหกปลอมเอาบอเออมันปลอมมาดิ อีกกี่ชั่วโมงเนี่ยสามสิบเก้าชั่วโมง โอ้ยสี่สิบชั่วโมง มันก็เกือบสี่สิบชั่วโมงเลยนะนี่เราต้องมาคอยกดแบบธรรมดาอย่างเงี้ย เออเอาอย่างเอาอันนี้ก็ได้วะ ทำไมต้องมาแบบว่าคอยแบบกดอย่างนี้ด้วยเนี่ยมึงคูณหกจริงปะเนี่ยไอ้ชาย <laughs> โอ้ย คุณเหลือจะเชื่อเลย โอ้ ตอนนี้มีคูณอยู่หรอครับมีมีคูณอยู่ครับคูณหกครับ โคตรรีบไม่ดูพี่นานบัฟกระเป๋าเหมือนเดิมเลยนะนั่นน่ะสิ ให้พี่ทั้งทีมันให้บัฟกระเป๋าพี่ เกมสักกะหมา เกมดีจริง ไปรับอีเด็กเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปไม่รีบเอ้ยเดี๋ยวไปดูตู้ก่อนตอนนี้ตู้มีอะไรบ้าง เออลงนารูโตะไม่ใช้จอห์นนี่ผ่านได้ไหมใช้ตัวอะไรใช้อิจิโกะครับอิจิโกะกับลูลูครับ เดี๋ยวนะ World สอง Exclusive เอ๊ะกดแล้วนี่ บั๊กอีกแล้วครับพี่ชายโอ้โหบั๊กเก่งมาก บั๊กอีกแล้วรู้ไหมวิธีแก้คืออะไรเราต้องไปลงไอ้นาแม็กหกใหม่ อีกรอบนึง และหลังจากที่ผมได้แต่ buff อะไรมาก็ไม่รู้โดยเฉพาะกาโร่ที่ได้ buff กระเป๋ามาผมก็เริ่มที่จะไปเคลียร์ story เนาะก็เป็นเล่นแบบข้ามขั้นโดยเป็นแบบ skip story นะครับก็จะแบบอยู่โหมดยากเลยขึ้นไปอยู่ที่ act หกเลยซึ่งผมก็เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละจนมาถึงด่านด่านหนึ่งชื่อด่านว่า Infested City นะครับเป็นโอ้โหด่านสั้นมากแล้วทุกคนคิดดูนะการผลิตเงินผมเนี่ยมันห่วยแตกมาก <laughs> ผมมีแค่ไอดอลตัวเดียวอะแล้วเป็นไอดอลแบบเวอร์ชั่นแบบกากอะยังไม่ได้เวอร์ชั่นเก่งเป็น meta แล้วโอ้โหกว่าจะวางได้แต่ละตัวกว่าจะผ่านได้เนี่ยคือยากมากเป็นยังไงเดี๋ยว ผมพาไปดูสถานการณ์จริงนะครับ มันติดอย่างเดียวอะไอ เนี่ยมันตีช้าม็อบมันตีช้าแล้วค่าวาง ค่าวาง โอ้ทันไหมเนี่ยอ๋อทัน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 โอ้โห แทบแตกเกือบแตก กาโร่นักธุรกิจ ได้ใส่ไปลงทัวร์ละ อี เอ็กซ์ เหรอเก่งใช่ไหม เอ เอฟ เค หาตัวจากฮาโลวีนให้หมดครับแล้วก็ เอ เอฟ เค ฮาโลวีน เอ่อพี่ผมลงนารูโตะไม่มีมาโดกะใช้ตัวอะไรดีอ่าแองเจิลครับใช้แองเจิลได้ กีฬาราคากี่บาทครับในตลาดอีโวให้แล้วมีตอนนี้น่าจะเหลือ หกสิบมั้ง ได้กาโร่กิจเล่นพร้อมพี่จ้ารู้แล้วจ้า แพทวันนี้ไหลเกินไปแล้วเออใช่เอ้าแพ้ โอ้โหแพ้เหรอ จริงดิแล้วเราต้องเล่นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ดูลำบากเหมือนกันนะเอาจริงพี่อัพต้นไม้ยังครับอัพแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนไอ้นี่ยังไม่อัพเอ่อ Dark Mage ยังไม่อัพ เอออัพ Dark Mage ไปนะขอสุ่มก่อนแล้วกัน เนี่ยเราต้องมากดกดสุ่มทีละอันเพื่ออะไรวะถามหน่อยดิ เฮ้ย มาแล้ว กูได้ตัวแบกแล้ว <laughs> มาแล้ว เฮ้ย รอดแล้ว ไม่เคยได้ตาแล้วดีใจขนาดนี้ <laughs> เออไม่เคยได้อวตารแล้วดีใจขนาดนี้ เออเราลืมปิด skip wave แป๊บ ไม่เอาไม่เอาไม่ Dark Mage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  โอ้นิดเดียว Dark Mage เอาไหมเอาไหมเอาไหม ด่านนี้เอ่อเดซันบัฟตาก็ไหวนะครับ ใช่ครับไหวครับแต่พี่ไม่มีไงครับ น้องดูสภาพทีมพี่ตอนนี้หน่อยสิครับน้องน้องดูสภาพพี่ตอนนี้ก่อนสิครับ เอาให้พี่รอดจากตรงนี้ให้ได้ก่อนพี่ลำบากแต่ว่าลำบากดิเอาให้พี่รอดจากตรงนี้ก่อนก่อนก่อนที่จะพี่ให้พี่ไปหาเดซันอ่ะตอนนั้น ให้พี่รอดจากสถานการณ์ตรงนี้ก่อนเฮ้ยโหเรายังไม่ได้อัพสายเรายังไม่อัพ skill ที โอ้ยพ่อหนุ่มรูปหล่อของเราเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิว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  น้อง ชิวแล้วชิวแล้วชิวแล้วอ่าได้ได้ได้ชิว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  อ๋อบอลตึงไหมครับบอลคือใครอ่ะ ที่ทำ quest การ์ดบัค Overlord ยังครับทำเอ่อกำลังทำอยู่ครับ ทำไงดีครับเดซันได้กิจแต่ยังไม่อีโวคนทำอะไรต่อเลยครับทำไงดีเดซันได้ ก็เล่นเล่นเลยนะมันก็เล่นได้นะเย้ยมาแล้วสุดหล่อแบกอิจิโกะอัพสะอัพ damage ได้ไหมพี่ได้แต่ว่ามันจะได้แค่ต้นเกม late game มันจะไม่ damage มันจะไม่แรงนะ เฮ้ยบอสเจ็ดสิบห้าล้านก็งั้นๆน่ะกระจอก <laughs> ตอนจากนี้เนี่ยผมก็จะไต่เอ่อ story เนาะเพื่อที่จะข้ามไปโลกสองนะครับแล้วทีเนี้ยพอผมขึ้นโลกพอผมจบ story ทุกอย่างนะครับผมก็ไปตรงไอตัวประตู warp เนาะ ซึ่งประตู warp เนี่ยมันจะเป็นประตูที่ไว้ผ่านบททดสอบนะครับเพื่อที่จะไปโลกสองซึ่งไอ้บททดสอบเนี้ยมันจะไม่สามารถใช้ตัวของ buff ได้เลยแต่ถ้าคุณถ้าใครก็ตามนะครับที่มีกาโร่อยู่แล้วแล้วดวงกากๆแบบผมนะครับก็ใช้กาโร่วางได้เลยแต่ถ้าใครมีตัวที่ดีกว่าอย่างพวกเดซซงเดซันหรือตัวที่ดีกว่าผมอ่ะก็ผ่านอยู่ดีแค่ขนาดกาโร่ยังผ่านแล้วตัวแบบที่ดีกว่าผมเนี่ยก็ผ่านแน่นอนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่ผมขึ้นโลกสองไปเนี่ยผมก็มีการไป เอ เอฟ เค ในส่วนของฮาโลวีนเนาะเพื่อที่จะหาของ อี โว แล้วคือด้วยความที่มันใกล้จะได้ตัวของลูรูทแล้วด้วยนะครับผมก็เลย เอ เอฟ เค เนาะ การ เอ เอฟ เค เนี่ยโลกหนึ่งกับโลกสองเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับโลกแรกเนี่ยผมการ เอ เอฟ เค เนี่ยปล่อยถ้าแบบมีคูณสามนะจะจบอยู่ประมาณนาทีครึ่งได้ประมาณตาละสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยนะครับแต่ถ้าใครมีคูณสองมันจะจบอยู่สองนาทีก็ได้เท่ากันนะส่วนถ้าไปโลกสามเนี่ยการ เอ เอฟ เค นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งของคูณสามเหมือนกันเลยจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับส่วนตัวของคูณสองเนี่ยก็จะได้เท่ากันนั่นเองนะครับอันนี้คือการ เอ เอฟ เค เนาะสำหรับใครที่กลับมาเริ่มเล่นใหม่แล้วอยากจะได้ตัวที่จะแบบได้ meta อะไรอย่างนี้ก็ใช้ตามผมได้เลยนะครับอันนี้ผมก็กำลังหา candy เพื่อที่จะอย่างน้อยได้การันตีลูรุตมาแบกก็ยังดีนะแต่เดซันไม่เข้าตู้เลยอ่ะคือด้วยความที่กิลมันเป็นตัว กด damage แรงที่สุดในเกมใช่ปะล่ะแต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว เออ ได้รูรูทอ่ะ ตัว อี เอ็กซ์ คืออะไรครับ Extreme Boost ครับ มันเป็นการแบบเหมือนแบบ Evo ให้เก่งกว่าเดิมอะ รอกอลลี่มาล้มนารูโตะอยู่นะครับ น่าจะ น่าจะต้องรอดูก่อน อีจิโกะยังเก่งไหมยังเก่งอยู่ แต่ไม่ได้แบบสุดเท่าสองตัว meta กอตลี่นะปัจจุบันแล้ว มาจากไหนวะเนี่ยมิกาซะเนี่ย เออหมดตูด อะไรอ่ะได้ได้แต่รูรูทจริงดิแต่เอาแบบตามมีตามเกิดไปก่อน เดี๋ยวกลับมาเก็บ เดี๋ยวกลับมาเก็บพี่เกลือจังครับ เอ้า เรื่องปกติที่พี่จะเกลือกอลลี่ตัวต่อไปโดราเอมอน Perfect Seal เออ อะไรอะ ที่รับ quest event ด้วยครับ quest event อ๋อได้ครับ ที่อัปเกรดเอ่อ rank โซหายังไงครับ อ๋อจากอินครับ สองพันโลได้สามกิจแบบนี้คุ้มไหมถือว่าคุ้มนะ ที่เอาเดซันไหมผมมีเหลือโคตรเยอะไม่เป็นไรพี่ไอ้ Noob To Pro พี่มันแบบว่าคือแบบจะจะไม่แบบให้ใครช่วยอ่ะเออมันเป็นแบบโซโล่เน้นโซโล่อะไรเงี้ย นอนประมาณตอนไหนครับ ไม่รู้ครับถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวจะไปนอน โชคดีสิบแปดอันนี้ปกติ เมื่อไหร่โดเรมอนจะเข้าผมว่าผมไปแป๊บเดียวเองทำไมมีรูรูแล้วอ่ะอุ้ยรูรู แป๊บแป๊บแหละ ไอดีเก่าพี่กิดออกเป็นว่าเล่นทำไมไอดีนี้ไม่ออกเลยเออนั่นสิไอดีเก่าแบบออกเป็นว่าเล่นจริงไอดีที่โดนกุญแจไปอะ แนะนำทีม เอ เอฟ เค Halloween หน่อยครับนารูโตะเลยครับ เอาอันนี้แล้วกันมีสองร้อย reroll จะได้ไหมเนี่ย เป็นตาได้ไหมวะน้องเฮ้ยเดี๋ยววะอย่างแรกเราต้องอีโวตัวเงินก่อน ไอดอลก่อนเลย เราจะทำเราจะขาดไม่ได้ถ้าเราไม่อีโวไอดอลก็คือแบบแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ โอ้โหพี่ชาย ขาด Cosmic Essence ห้าอันเดี๋ยวรับ quest ก่อน Essence เอ้ยได้อยู่นะใช้สักห้าอันเราใช้ห้าอัน คือแบบต้องประหยัดงบหน่อยอะ รูรูทออฟอะไรดีพี่ โอ้ไอโซเหรอโซโซโซที่มันทำให้โดน damage แรงขึ้นกันนะขาดร้อยอันโอ้โหร้อยอันเลยเหรอพี่ พี่เอาผมเยอะด้วยดีประเด็น ร้อยอันเอา Let's go boy เออกี่แตกนะและหลังจากนี้แหละครับพอผมมี reroll เนี่ยผมก็ต้องเอาไปเสี่ยงกับลูลูแล้วก็ไอดอลนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่เป็นอะไรที่แบบอื เหมือนแบบ ALS อยากให้ผมเดินในวิถีแบบความยากลำบากของจริง โอ้ยตกใจหมดตกใจหมดไอเราก็นึกว่าแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะเรา อีโวไอดอลเองเนี่ย อ๋อ อีโวแล้วตกใจหมดนึกว่าไอดอลเดี๋ยวนะ อ่าไอดอลขอขอกระเป๋าได้ <laughs> รู้รู้แม่งถือกระเป๋า เกือบลั่นทำโซก่อน ก้มหน้าทีไรสะดุ้งทุกทีโอ้ เว้ยมาทำไม สุ่มพับหนักคือ เราเราเอาออซีอิงออกไปก่อน พี่รับ part ยังครับ part น่าจะยังนะ อืมนี่แหละคือสิ่งที่ไม่อยากจะให้มันเกิด โอ้โห กูยิ่งมีรูโลน้อยๆอยู่พี่ชาย พอพอเราเปลี่ยนไปตัว damage ปุ๊บเราจะได้กระเป๋ารัวๆเลยนะเชื่อไหม พอเราเปลี่ยนตัว damage ปุ๊บกระเป๋าเนี่ยอวตารไม่โผล่เลยแต่แต่กระเป๋าจะโผล่ มันมักจะเป็นอย่างนั้น อ่ะแล้วไม่ไม่โผล่เลยวะ ซีซั่นหนึ่งก็เป็นงี้ <laughs> นั่นไงกูว่าละ ดูมันทำดิ ดูมันทำดิ มัน ระบบแม่ง ระบบแม่งเหมือนรู้อ่ะ อิโมริเก่งไหมเก่งครับเกมดีระบบแม่งเหมือนรู้อ่ะคือแบบ และไอ้นี่จะออกอวตารใช่ไหมไอ้ไอ้ตัวนี้จะออกอวตารรู้รู้บอกขอรวยหน่อย มึงออกโอเวอร์ลอด ไม่ต่างกันครับจริงผมเชื่อ หินรีหาจากไหนครับรีรีไหนครับรีรีโลเนี่ยเหรอหาจาก raid เลยครับ raid แล้วก็อีเวนต์ทั่วๆไปได้เลยแต่ raid จะหาง่ายสุด กระเป๋าหน่อยครับพี่ชาย ตรงนี้ได้กิจ จริงผมเชื่อ โอ้โห เจ็บ แล้วหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะไปลง story เหมือนเดิมนะครับก็คือจะลงไปเรื่อยๆเลยเอาเท่าที่ไหวเนาะแล้วก็ที่ลง story เนี่ยกำลังจะหา reroll นะครับแล้วก็ไปลงแบบไอ้โหมด random ด้วยเอา reroll ทำยังไงก็ได้ตอนนี้ให้แก้ buff ทีมให้มันดีทุกคนสังเกตดูนะทีมผมเนี่ย buff แบบโอ้โหล่าสุดเนี่ยมีไอดอลถ้วยทองแถมมาด้วยก็เลยแบบ หา ลงหา reroll มาแก้ให้ทีมหน่อยแล้วกันมาแก้ buff ให้ทีม อ่ะเป็นยังไงเราไปดูกันต่อนะครับแต่บอกเลย ดวงผมแม่งกุดชิบหายเลย ร้อย reroll ร้อย reroll เอาอะไรเอาอะไรดีเอาเป็น diamond ไว้ มาทำไม ดวงมีแต่กำบัง ให้รูรูทก่อนดีกว่า ให้รูรูทก่อนแล้วกัน เฮ้ยเอาเพชรออกไปดิ อวตารอวตารอวตาร โอ้ย ทำไมมันมีแต่ Overlord วะ หรือเราไม่ควรโลภเอา Overlord ไปก่อนดีวะ จริงๆก็ควรจริงๆก็ไม่เป็นไรหรอกตัวมันไม่จำเป็นต้องมี buff ก็ได้เอาจริงโอเคโอเค ครับผม diamond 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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ได้ diamond เลยเหรอโอ้โห diamond อันสุดท้าย สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นท้ายคลิปแล้วนะครับคืออย่างนี้ทุกคนไอไลฟ์มาราธอนเนี่ยไอที่ผมเอามาลงเนี่ยมันแค่แปดชั่วโมงไออีกสิบแปดชั่วโมงที่ผมไลฟ์ต่อจากเนี้ยคือ มันโหลดไม่ได้ <laughs> แล้วเหมือนมันกลายเป็นไฟล์เสียตอนนี้คือโหลดไม่ได้หรือใครสังเกตดีๆลองเข้า channel ผมแล้วไปดูที่ไลฟ์สดสิบแปดชั่วโมงมันจะไม่ขึ้นใน channel เลยนะครับมันมันจะไม่ขึ้นในช่องเลยมันแบบเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นที่ระบบ YouTube นะครับหมายความว่าผมจะเอาตัวของ footage ที่อัดได้ที่แบบโหลดก่อนหน้านี้ก็คือที่กำลังไอ้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เอามาลงได้แค่นี้จริงๆเนาะแล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตัดไปซีซั่นสองโดยซีซั่นสองเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสรุปในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งว่าณตอนนั้นเนี่ยผมมีอะไรแล้วบ้างเนาะเพราะหลังจากเนี้ยผมก็จะไป เอ เอฟ เค ลง raid เอ เอฟ เค ตัวฮาโลวีนอะไรอย่างงี้นะครับเพื่อที่จะได้แบบมาทำของให้พร้อมแล้วเราจะเริ่มทำ Godly ตัวใหม่ก่อนที่ Godly ริมูรุจะมาเนาะเพราะณตอนนี้เนี่ยเหมือนเอ่อเขาประกาศว่าตัวอัปเดต Godly ริมูรุเนี่ยจะเลื่อนออกไปก่อนนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่รู้กี่วันนะแต่ ที่รู้ๆคือประกาศเลื่อนไปแค่นั้นเองนะครับอ๋อก็จะประมาณนี้อันนี้คือ ไอ ดี ณตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ใน Noob to Pro Season สอง อี พี ที่สองนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ